แม่มา
แม่มา
แม่มา เอายกของช่วยแม่มาใส่ได้ย้อนแล้ว
โอ้ยหอนเนี่ย วางไว้เลยจ้า
ลูกผมใส่ได้ย้อนแล้ว เอามารับกับแม่มารับกับแม่ อู้เก่งไงวะ มาหน่อย เก่งเลยวางไว้ยังไง โอเคหนูเดินเอาก็ได้นะไม่ต้องรีบนะลูก
ใส่รองเท้าด้วยนะมันเปี้ยน
เราไม่ได้รีบไปไหน
ใส่รองเท้าด้วยนะมันเปี้ยนเพิ่นว่า ให้กับเทิร์นบ่ โอ้ยเยอะเลย
ไม่ มันนกตัวใหญ่นะ
อันนี้ตัวใหญ่นะ
น้องพลอยน้องเพชรมานี่เดี๋ยวพ่อพาเอาปู่ไปไว้ตรงเนี้ย
นี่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 
กับพริก
เอาปู่ไว้ตรงนี้
เอาปุ๊บเอาปุ๊บ เอาทำนี้นะเนี่ย
ค่ะ
เอากล่องไหมก่อน
แม่มาดูนี่หน่อย
เอาไป
เราเอาไว้ตรงนี้หรือตรงไหนดี
โอ้ยลืมดูชั้นรองเท้าเล็กๆมา
จริงๆใช้รองเท้าตรงนี้ก็ได้นะแล้วเอาปู่มาไว้ตรงนี้ไหม
หน้าบ้าน
นี่แม่ เขาว่าพอดีเลย
ใช่
แม่รองเท้า ตรงนั้นเราซื้อชั้นเล็กๆมาไว้รองเท้า เก็บตกนะครับทุกคนเพราะว่า ยังจัดของบนเขาทีเขาทางแล้วก็ บางอย่างยังไม่มี
ดูซิจับช่วยซิ
จับช่วยสิหนูยกตรงนี้ขึ้นสิ ดึงออกไปเลยลูก
ดึงออกมาดึงออกมา
ดึงออกไป โอเคดึงออกไปเลยครับ
ดึงออกมาค่ะ
อุ
โอเคเห็ด้เป็น
ยเก่งแต่ว่าม้วนม้วนไว้คราวนี้ม้วน เมื่อเช้าม้วนถุงเท้าช่วยพ่อนะ
เสาพับผา
แม่บีไปเอาผ้าน้อยมาเช็ดอันนี้ให้ผมหน่อย
เพดานเราสูงนะคะ
น้องเพชรช่วยครับ
เราก็เลยไปซื้อบันไดมาเพื่อที่จะ
โซฟามีแต่สูง
น้องเพชรช่วยครับจ้า
เก็บของ
น้องเพชรช่วยครับจ้า
ลงนะลูก จ้า
น้องเพชรช่วยครับจ้า
พี่บอยยังไม่ลงมาสิพี่บอย
น้องเพชรอย่าเดินออกไปนะไม่มีรองเท้า
น้องเพชรช่วยครับค่ะ
ค่ะช่วยพับค่ะ เอ้ย นี่ไงนี่ไงทุจ้าก่อนนี่
นี่
อันนี้เป็นรอยอะไรพ่
ทุจ้านี่ทุจ้าฮะ
อมันเป็นพลาสติก
ไม่ใช่เป็นที่ดูดซีเมนต์ไม่ให้มัน
อ๋อ
แม่ลงมาที่อยู่
เคลื่อน ครับเอาปูหนูเวลาหนูเข้ามาบ้านต้องไหว้ก่อนนะ
เดี๋ยวหนูเอาเรือสั่งเรือน้ำแดงกับนม
ถวายนมถวายน้ำนะ
น้องเพชรช่วยครับจ้า
แล้วก็มาลัย
มาไหว้ก่อนไหว้เอานั่งไหว้เร็ว เอานั่งไหว้เอานั่งนั่งนั่งลง
เอาไหว้ไหว้ไหว้กับพ่อเนี่ย นั่งลง
ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้นแบบเนี้ย
พนมมือไป
ไม่แบบนี้พนมมือไหว้ไหว้ไหว้ปู่ไหว้ปู่
<laughs> คนละยก พนมมือ
โอเค
จ้า
สาธุเอาพูดแล้วสาธุ
สาธุพูดตาม พูด
น้องเพชร
เอาพูดตามพูดตามเอาแม่พูดด้วย
น้องเพชรมานี่มาพูดตามพ่อแล้วลูก
อ่ะแม่พูดด้วยแม่พูดด้วย
ค่ะกลัวขนาด
เดี๋ยวพ่อพาไปเล่น
โอเคโอเคเดี๋ยวพาไปเล่น
มาพูดก่อนมาพูดก่อนเดี๋ยวพ่อพาไปเล่นนะอ่ะนั่งลง
สาธ
สาธุ
แล้วเราก็ปูรักจับโอ้ยโอ้ย
เอาปู่ไหว้ก่อนสาธุ
ยิงดูคนจริงไหม
จ้า
ค่อยๆค่อยๆพูดอ่ะ ค่อยๆไปแล้ว
ลูกพลอยมาแล้ว
สาธุขออาราธนา องค์ ท้าว พระพิฆเนศหรือว่ามหาเทพแห่งความสำเร็จมา ประดิษฐานอยู่สถานที่หม่องนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลให้ลูกกับหลานเด้อให้อยู่เย็นเป็นสุข
จ้า ทุจ้าเร็วทุจ้ากับพ่อเร็ว ไหว้ปู่กับพ่อเร็ว
ทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปมีความ อบอุ่นในครอบครัวมั่นคงถาวร
ไหว้ปู่กับพ่อเร็ว
ให้อยู่กันมีความสุขอยู่ดีกินดีบ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยากให้อยู่ซุ่มกินเย็น นอนหลับฝันดีเด้อสาธุเจริญเจริญ
สาธุ
สาธุก่อนมา มาน้องพลอย สาธุ
จะไปใส่นี่
พอดีเลยเนาะสวยไหม
ใช่สวยจะไปใส่นี่
พอดีเลย
จะไปใส่คือพายกระเป๋าคุณหญิง
อันนี้เอาไว้หน้าสระครับ
No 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 น้องโพสน้องเพชรมาทางนี้อย่าไป
นี่เพิ่งออกไปนะ
มานี่น้องพบ
เรียกยามาดูสวยไหมนี่พอดีเลยแต่ว่ากลัวหายนะมีคนขโมย
ไปจับ แม่แม่ แม่บัง
ข้างเหรอข้างหนึ่ง
เนี่ย คือใส่ชุดเนี่ย
ว้า
ค่ะพอใส่ชุดสวยเลย
แล้ว เขียนได้
โอ้โหมีที่ตีลังกาเลย
เขียนเขียนเขียน
เขียนได้ไหม
จ้า
เก็บตกค่ะอันนี้
พูดตาพู
มาใหญ่มากผมให้ก่อนมา จ้า พวกหนูเห็นเหรอ
พ่อจะเจ็บให้
โอ้พอจะตีให้
พ่อจะกอดคอยพ่อ
โอ้ยพอจะไปตีให้ดูเก่งมากเลยหลานข่อยโอ้มันยังมันอ๋อ
แก
จ๋า
แกอยู่แล้ว
โอ้แกหลุดแล้วอันนี้อะไรอ่ะลูกน้ำอะไรเนี่ยลูก
แกอยู่ไหน หนึ่ง
หนึ่ง โอ้โหเพชรเล่นอะไรอ่ะลูกโดนหัวไหม โดนไหม
กินขนม
โอ้ยเนาะ
ไม่อยากกินขนมหรอก
ดึงออกมาจะว่าตกลงเหมือนสุแนว
ว้าว จะกินแค่ไหน
<laughs> ตกเหมือนสุแนว <laughs> ตกหมดชุดเนี่ยโอ้สวยค่ะ อ้วนเจอติงติงเตะติงติงเตะติงติงเตะติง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 อ่ะเต้นแบบดีใจหน่อยเต้นดีใจหน่อยดีใจดีใจเต้นยังไง ดีใจเต้นยังไงติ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 งเฮ้ยระวังระวังระวังโดนตาตัวเองนะ ระวังนะ
ระวังน้องเพชรนะ
ระวังน้องเพชรนะ
หัวแตกนะ
จ้า เมื่อยบ่ยายโอ้ยก็เมื่อยล่ะค่ะถ้าคอยเอาคนเดียวนะมันจะง่ายกว่าเอาหลายคนนะ จ๋า พลอยใส่พลอยอ๋อพลอยใส่ตรงนี้ลูก
พลอยใส่
ค่ะแล้วเขาจะรู้เรื่องมากกว่า ยายจะใส่ให้อยู่ลูกถ้าสมมติว่ามีหลายคน เขาจะเอาใจแล้วเขาจะเป็นบอกยากเลย
แกะดูเนี่ยแกะน้องเพชรหน่อย
โอ้ย แกะอยู่
ไม่จะแกะเหรอ
เดี๋ยวจะมา อยากใส่เหรอคะ
อ๋อ น้องไห้แล้ว
โอ้ยโดนผม ขอผมจ๋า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 
น้องไห้แล้ว
ไหนร้องไห้อ๋อ น้องร้องไห้เลยไม่มีใครไปเอาน้อง สิเว่าสิเมื่อยจักหน้อยอยู่ค่ะช่วงนี้เพราะว่าเขากำลังเรียนรู้คอยเว้าหยังเขาเว้าน้องคอยเบิดตัวนี้ เขาเว้าว่ามวนนี่เขาก็จำ เออเขาก็เว้าเป็นอันใดเขาก็เว้าเป็นคันเขาเว้าว่ามวนเขาเว้าเขาหมดเดี๋ยวนี้
ไม่แต่ชุดดีกว่า
คือตอนเนี้ยคือต้องคุยคือ
ไม่แต่ชุด
จ๋า
ไม่แต่ชุดแต่ใส่ชุด
จ้าค่ะจ้าได้ค่ะได้ค่ะ ใส่ชุด ถ้าสมมติว่าเขา เนี่ยเขากำลังเรียนรู้ได้หลายช่วงนี้ เนี่ย ถ้าไปโรงเรียนช่วงนี้ก็เนี่ยแหละ3 ปีเนี่ยจะโอเคเลยแต่ตอนนี้ยายก็ สิเป็นครูผู้หนึ่งแต่ว่าครูในการ เว้าก็สิบ่ได้มันทฤษฎีในการเรียนแต่ว่า เว้าให้เขาฝึกรู้จักคำว่าจ๋าจ๋าแค่นี้แหละผู้เฒ่านี่เอิ้นหาเนาะ น้องพลอยน้องพลอยกับว่าปะแต่ว่าพลอย เหมือนเพิ่นว่าพ่อเขาบอกว่าถ้าเวลายายเรียกแล้วหนูต้องจ๋าได้ยินไหมคะสมมติว่าน้องพลอย แล้วทีนี้น้องเพชรล่ะน้องเพชร น้องเพชร โอ้จ๋าแต่น้องเพชรน่ะจะพูดยากกว่าพี่พลอยหน่อยนึงคือเวลามันเฮี้ยนหลังไงเวลาแลนหาของเศร้านี่เอาไปทางไหนไปทางไหน ก็เลยหาเอิญหา ทีหลังอ่ะยายเรียกอ่ะยายเรียกหาต้องจ๋าเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจไหมคะพี่พลอย พี่พลอยเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
เข้าใจค่ะด้วย
เข้าใจค่ะ
จ้าน้องเพชรเข้าใจด้วยค่ะเข้าใจค่ะ นั่นไงเขาบอกได้ตอนนี้คือเขาช่วงเนี้ยบอกได้ ถ้าเขาทำผิดยายก็ตีนะ ไม่ใช่ว่าไม่ตีเด้อ ตีเหมือนกัน ตีจนเขาแบบตีครั้งเดียว คือให้จำเลย ตีขา ตีขาแล้วก็ตีแขน ตีแล้วเขาจะจำ เขาจะไม่ทำอีก ที่หมู่เจ้าห่วงห่วงเลี้ยงห้องเลี้ยงน้ำน่ะ ก็คือข่อยตีได้มื้อหนึ่ง ตีแบบไม่ให้ลงอีก เข้าใจไหม ไม่เข้าใจค่ะ <laughs> เข้าใจค่ะ เข้าใจแล้วเขาจะไม่ลงน้ำอ่ะ เขาจะไม่ไป รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี จ๋า
มา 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 มา
มา มา ช่วยหน่อยค่ะ
จ้า
เอ้ย อย่าเล่นไฟค่ะลูก ไม่เอานะคะ อย่าเล่นไฟเพชร ไฟ ไฟ
ก็
ก็ ใครจ้า อยู่ไหมคะ อยู่นี่เอง ร้องไห้ไหม หิวข้าวไหม ถามน้องสิ น้องหิวข้าวไหม